รกในช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยามีการออกประกาศคำเตือนค่ะว่าในช่วงนี้ก็นับกันตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก สิบ จังหวัดเนี่ยต้องเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรับมือกับปัญหา ความเสี่ยงอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน โดยมีการออกประกาศเตือนมาเป็นฉบับที่ สี่ ช่วงเช้าวันนี้จากกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ที่จะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ โดยมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศมาเลเซีย ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ก็ต้องขอให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งจะประกอบไปด้วยช่วงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในพื้นที่ ยี่สิบ จังหวัดภาคใต้ ประกอบไปด้วยสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ส่วนในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคใต้ ได้แก่นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรง โดยอ่าวไทยตอนบนคลื่นจะสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยตอนล่างคลื่นจะสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สาม เมตร จึงขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระมัดระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่ง และชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะฉะนั้นก็ขอให้ประชาชนติดตามการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ส่วนทางด้านของอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยคุณบุญธรรมเลิศสุขีเกษมก็ระบุนะคะว่าเวลานี้ทางปภ.มีการประสานกับ สิบสอง จังหวัดภาคใต้ให้เตรียมความพร้อมรับมือปัญหาน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งและคลื่นลมแรงในช่วงระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึงวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม เช่นเดียวกันนะคะสำหรับพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่ง สิบสอง จังหวัดจะประกอบไปด้วยชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ พื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์คลื่นลมแรง สี่ จังหวัดประกอบไปด้วย นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส รวมถึงได้มีการสั่งการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต ในพื้นที่เสี่ยงภัยให้เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ในช่วงดังกล่าวด้วยการจัดเจ้าหน้าที่ติดตามสภาพอากาศปริมาณฝน พร้อมกับวิเคราะห์ปัจจัยเสี่ยงและแนวโน้มสถานการณ์ต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ พื้นที่ชุมชนเมือง พื้นที่ริมแม่น้ำลำคลองที่ลาดเชิงเขา และพื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเล อีกทั้งให้ทำการจัดชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤต หรือ อี อาร์ ที รถปฏิบัติการและเครื่องจักรกลสาธารณภัย ให้พร้อมเผชิญเหตุและช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที ตลอดจนให้ประสานหน่วยงานในพื้นที่ อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สร้างการรับรู้และแจ้งเตือนประชาชนให้ทราบถึงสถานการณ์ภัย แนวทางในการปฏิบัติตน และการอพยพไปยังจุดปลอดภัยผ่านในทุกช่องทาง รวมถึงเน้นย้ำให้ดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะด้านการดำรงชีพในเบื้องต้น เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ตอนนี้ก็ต้องขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยติดตามการพยากรณ์อากาศและสถานการณ์ภัยอย่างใกล้ชิด ปฏิบัติตามประกาศเตือนภัยอย่างเคร่งครัด เพื่อจะพร้อมรับมือสถานการณ์ภัยที่อาจเกิดขึ้นสำหรับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ภัยนะคะ อย่าลืมสามารถติดต่อได้ที่สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ